สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ pink car food ครับ PCF นะครับ นี่ครับเพาะชำนะครับ เศรษฐีวินด่างนะเศรษฐีวินสันด่างนะครับ ครับผม คุณตาเป็นคนเพาะนะครับ แต่ว่าต้นนี้จะมีหนอนกินนะครับ ใบก็อาจจะเสียนะครับ แต่ยังก็ สวยงามนะครับผม ยังสวยงามอยู่นะครับ ดูครับใบนะครับ เดี๋ยวจะไปดูพาไปดูไปชมนะครับ ต้นที่ ใช้เป็นต้นเพาะพันธุ์นะครับผม ตามมาเลยครับ นี่นะครับเป็นต้นเพาะพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสมาชิกใหม่เลยนะครับผม สมาชิกใหม่ครับผมเพิ่งแทงหนอนะครับ ออกใบมาแล้วครับ นี่ครับดูครับสวยงามไหมครับ เศรษฐีวินสันด่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเป็นการนำกระถางมานะครับ แยกเขาออกจากต้นแม่นะครับที่ใช้เพาะพันธุ์นะครับ ดูความสวยงามนะครับ ดูใบนะครับผมเป็นเศรษฐีวินสันด่างนะครับ ไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งนะครับเนาะ ด่างแท้นะครับตัวนี้ดูครับ เพิ่ง แก้เชือกออกนะครับ ตอนแรกมัดใบเขารวมไว้นะครับเนาะเปิดออกมาก็สวยงามนะครับผม ดูครับดูใกล้ๆนะครับ ด่างออกเขียวนะครับ เขียวอ่อนนะครับ ออกขาวๆนะครับ ดูความสวยงามของเขานะครับ เคยเอาลงแล้วนะครับ ต้นนี้ครับเอาลง เมื่อ เดือน2เดือนที่แล้วนะครับ พอดีมีสมาชิกใหม่ครับ เลยมาอัปเดตสมาชิกใหม่นะครับ ดูครับดูความสวยงามของสมาชิกใหม่ครับ นี่นะครับเกิดตาแล้วครับ ตากำลังจะแทงหน่อขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยว รอยินดีกับสมาชิกใหม่ อีกนะครับผม ก็จะพยายามนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดนะครับไลค์นะครับ ผมกด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ